เพราะฉะนั้นเองเนี่ยด้วยด้วยปัจจัยแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าระยะสั้นเนี่ยการที่หุ้นกลุ่มนี้จะ perform มากๆเหมือนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีค่อนโอกาสที่ค่อนข้างจำกัดนะครับแต่ว่าการที่มีการเติบโตขึ้นของของกำไรก็แน่นอนครับก็นำมาซึ่งความสามารถในการจ่ายเงินปันผลที่สูงขึ้น
กลุ่มนี้ยังน่าสนใจเข้าไปลงทุนอยู่อีกไหม หรือแพงไปแล้ว หรือถ้าสนใจต้องรอย่อลงมาสถานเดียวครับคุณโจ้ครับ
ครับ เอ่อตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในในในเชิงของราคาซื้อขายเนี่ยต้องยอมรับว่าหุ้นที่ขึ้นมา ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำให้
ครับ
การราคาหุ้นปัจจุบันนี้ซื้อขายบน พี อี ที่ดูเหมือนจะค่อนข้างสูงละ นะครับถ้าจำได้ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาซื้อขายต่ำกว่า
ครับ
mean นะครับลบหนึ่งลบสอง standard deviation ซึ่งตอนนั้นโอ้โหก็เป็นโอกาสในการที่จะซื้อคราวนี้พอตลาดรับรู้ปัจจัยบวกตอนนี้ราคาหุ้นเขาขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ถ้าดู earnings ดูเหมือนว่า earning growth จะขึ้นช้ากว่าราคาละ
ครับ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยตอนนี้หลายๆบริษัทขึ้นมาซื้อขายบนใกล้ๆ mean บางบริษัทซื้อขายเกิน mean ไปแล้วในในเชิงของพี
ครับ
อี ratio เพราะฉะนั้นเองเนี่ยด้วยด้วยปัจจัยแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าระยะสั้นเนี่ยการที่หุ้นกลุ่มนี้จะ perform มากๆเหมือนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีค่อนโอกาสที่ค่อนข้างจำกัดนะครับเอ่อการซื้อในสถานการณ์ที่รอย่อตัวลงไปเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการที่จะสร้างกำไรในระยะกลางได้ดีกว่าในการที่จะไล่ซื้อซึ่งถ้าไล่ซื้อขึ้นไปก็อาจจะทำกำไรได้ระยะสั้นก็ต้องต้องรีบซื้อรีบออกนะครับไม่ต้องหวังว่าจะไปถือแล้วเอาเยอะๆมากๆแต่ถ้าเกิดคนที่อยากจะได้มากๆแล้วไม่อยากจะ
ครับ
take action บ่อยๆนะครับรอย่อซื้อแล้วก็ปีหน้าเราคิดว่าสถานการณ์ จี ดี พี growth ที่มันดูดีขึ้นและฐานการเติบโตในปีนี้ที่ไม่ได้สูงเนี่ยที่ติดลบมา ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเอ่อก็น่าจะทำให้ให้เอ่อภาพมุมมองของราคาหุ้นแล้วก็ตัว
ครับ
performance เนี่ยมันจะดันราคาหุ้นเนี่ยกลับขึ้นไปได้สูงกว่านะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับนักลงทุนแล้วล่ะว่านักลงทุนจะเป็นชอบเป็นประเภทแบบไหนชอบเข้าเร็วออกเร็วนะครับเห็นเห็นน้ำเห็นเนื้อหรือว่าอาจจะอยากได้คำโตๆหน่อยนะครับเราคิดว่าโอกาสที่ที่หุ้นในกลุ่มนี้อาจจะย่อเนี่ยก็ยังพอมีอยู่นะในช่วงที่เหลือของปีนี้ครับ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ คุณโจ้ครับ สำหรับหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับ คุณโจ้แนะนำกลยุทธ์ก็คือถ้าจะเอาแบบ safe safe เนี่ยรอย่อกันแล้วกัน อย่าไปไล่ราคาอาจจะได้กินคำเล็ก ถ้าเทียบกับการรอย่อแล้วก็ดักเก็บนะครับ
ครับ
เรื่องปันผลก็เป็นจุดเด่นของหุ้นในกลุ่มอสังหา สงสัยว่าแล้วปีหน้ากลุ่มนี้ยังจะจ่ายปันผลได้สวยไหมครับคุณโจ้ครับ
ครับ ก็ปีหน้าเองเราคิดว่า จี ดี พี น่าจะติดบวกแล้วนะครับ หลังจากที่ปีนี้ติดลบไป
ครับ
Earning Growth เนี่ยจริงๆต้นปีปีนี้เรามองว่าปีนี้จะติดลบ สามสิบ ตอนนี้กลายไปติดลบแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คราวนี้พอ growth ไปปีหน้าเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อฐานมันดูสูงขึ้นเนี่ย
อืมอืม
growth ปีหน้าจาก สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยจะเหลือประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่า แต่ว่าการที่มีการเติบโตขึ้นของของกำไรก็แน่นอนครับ ก็นำมาซึ่งความสามารถในการจ่ายเงินปันผลที่สูงขึ้น ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยในใน
ครับ
sector นี้เราก็มองปันผลอยู่ระดับประมาณสัก หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ย
สวยนะ
ใช่ครับ
อ่า
แม้ว่าจะขึ้นมาแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้ใช้ราคาเมื่อวานนี้ที่ที่ปิดที่มันขึ้นมาประมาณสัก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็คิดว่ายังสามารถให้ผลตอบแทนระดับประมาณสัก
ครับ
หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ครับ
หมายความว่ามีโอกาสที่เงินปันผลกลุ่มอสังหาปีหน้าน่าจะจ่ายได้สูงกว่าปีนี้อย่างนั้นหรือเปล่าครับคุณโจ้
ใช่ครับ ใช่ครับ ยังเป็นแบบนั้นครับ
ครับ
ตามกำไรที่เพิ่มขึ้นครับ
ครับขอบ